โอ้อันนี้อยากไปหาพี่ อันนี้อยากไปหาพี่กล้ากล้ากลัวกลัว จอมขวัญ จอมขวัญ ขาหลังเด้ออย่าทำน้องนะขาหลังนะ เข้าไป เรียบร้อยแล้ว แฟดเรียบร้อยแล้วแฟดห้ามยังไงก็ห้ามไม่อยู่แล้ว ห้ามไม่อยู่แล้วงานนี้ค่ะแม่คอกพังแน่นอน สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาต่อกันใน EP นี้นะคะท่านจ๋าความซนยังไม่จบนะคะ เรามาพบกันเรื่อยๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ รับชมกันเลย ตัวเล็กก็ใช้ย่อยนะคะ ไม่ได้ยอมนะคะ ตัวเล็ก อยากให้ก้มให้พี่ให้น้องเล่นด้วย วุ่นวาย big family นะคะ วุ่นวาย family แล้วนะคะ งานนี้ จับนิดนึงนึงจับนิดนึงพี่คิม วุ่นวาย story แล้ววุ่นวาย วุ่นวาย family แล้วคอกแตกแน่งานนี้ คอกแตกแน่งานนี้ คอกแตกแน่งานนี้จอมขวัญก็ใช้ย่อยนะคะวนตามพี่ครีมแล้วนะคะจอมขวัญติดพี่ครีมในเรือเพราะ จอมขวัญติดพี่ครีมอ่ะพี่ครีม <laughs> คอกแตกแล้วคอกแตกไปหาน้องดาวแล้วนะคะ
ชวนน้องดาวมาเล่นด้วย
โอ้โหสงสัยไปชวนน้องดาวมาเล่น หนูไปชวนน้องดาวมาเล่นด้วยเหรอลูก ฮะเล่นกับน้องสนุกมากเลยดูคนนี้เข้ามาอยู่ใต้ท้องแม่แล้วนะ
โอ้คนน้องดาวเสียใจ
อ๋อ โอ้โหวิ่งไปหาน้องดาวนะคะชวนกันไปเล่นกับน้องเหรอ อยากข้ามไปหาแม่ น้องจอมขวัญ <laughs> อะไรคะขวัญน้อย อ๋อนี่น้องนี่พี่นะนี่น้องนะ คอกจะแตกแล้วครีมคอกจะแตกแล้วลูก ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะยังไม่ใช่คอกเหล็กด้วยละ ครีมมานี่ครีมมานี่ครีม <laughs> วิ่งแผ่นดินไหวแผ่นดินสะเทือน ไปไหน ไปนู่นอีกแล้วนะคะไปหาน้องดาว จะชวนน้องดาวมาเล่นกับน้องบ่ฮะ ทางนี้เป็นไรละ อันนี้จะพาลูกไปไหน ดูค่ะว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะสัมผัสกันสอนกันพี่นะ เมื่อกี้พี่ครีมนะไม่ต้องกลัวนะพี่ครีม สองสาวนี้คือเตรียมตัวออกนอกบ้าน อ๋ออันนี้อยากไปหาพี่ อันนี้อยากไปหาพี่ กล้ากล้ากลัวกลัว จอมขวัญ จอมขวัญ ขาหลังเด้อ อย่าทำน้องนะขาหลังนะ เข้าไป เรียบร้อยแล้ว พ่อแอดเรียบร้อยแล้วพ่อแอดห้ามยังไงก็ห้ามไม่อยู่แล้ว ห้ามไม่อยู่แล้วงานนี้ค่ะแม่คอกพังแน่นอน ไม่อยู่เราคอกเหล็กก่อนเรามีคอกเหล็กก่อนเดี๋ยวพามาเล่นกับน้อง จอมขวัญก็พอจอมขวัญนะแหกคอกแตก คอกแตกแน่งานนี้ค่ะตัวเล็กก็ใช้ย่อยนะแม่ดูตัวเล็กตัวเล็กก็จะออกคอก ดูค่ะ ตัวเล็กก็ใช้ย่อยนะคะตัวเล็กน่ะ เล็กพริกขี้หนูนะคะ ไปแล้วค่ะไปแล้วหาใครต่อโอ้โหวุ่นวายจริงๆเลย พี่คิมเรานี่คือไปทุกที่นะคะ เดี๋ยวสักพักพ่อควานจะปล่อยน้องดาวเล่นด้วยนะแม่ซีขา เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอลงไลฟ์กันเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ ติดตามชมกันต่อในคลิปหน้านะคะ EP หน้านะคะสวัสดีค่ะ